เป็นอะไรนะ มันเป็นวูบๆนะครับผม เป็นวูบๆในหัวเอา งวดที่แล้วพลาดค่ะนะครับอืมใช่ค่ะเคยเป็นเหมือนกันอืม อ่างวดที่แล้วมีใครได้ไหมแปดห้าห้าแปดนะครับนะแปดห้าห้าแปดมีใครได้ไหมสำหรับแนวทางรัฐบาลงวดที่แล้วนะครับผู้ใดที่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนะหอดวางหอดข้าวนะครับจังไดก็แตกจังไดก็ปังนะครับนะแต่ขันค้นที่แบบดวงบ่ฮอดนะครับดวงบ่ฮอดจอดบ่ถึงพี่น้องเอ้ยเหรียญลงไปลวด <laughs> เล่นลงไปครับผมนะเหมือนเป็นหมื่นนะเหมือนเป็นหมื่นบ่ได้ กำเพราะบาทนะครับผมนะคือแบบมามันมันก็มีช่วงของใครของมันนะครับดวงมีมีขาขึ้นและขาลงนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับคือการที่เขาจะถือเลขนะครับหรือการที่เขาจะ ถือเลขเตะนะครับผมนะมันก็ อ่ามันมันก็แล้วแต่ช่วงจังหวะของชีวิตนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ นะ งวดนี้นะครับงวดนี้เดี๋ยวผมจะพยายามนะครับจะพยายามบีบเลขให้มันได้หน่อยที่สุดนะครับผมนะ แล้วก็นะครับเลขในแต่ละตัวในแต่ละคู่ที่ผมจะปล่อยให้ทุกคนนะครับ จะคัดนะครับจะคัดสรรมาอย่างดีนะครับนะก็จะมีทั้งเป็นเลขสูตรเลขสถิติเลข หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับผมนะบอกว่าจะเป็นเลขทูปนะครับ <laughs> นะ ครับถ้าใครนะครับถ้าใครสนใจรับแนวทางเนาะนะครับมีอยู่สองช่องทางนะครับที่ทุกคนสามารถรับแนวทางได้นะครับ หนึ่งนะครับทุกคนสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ารับแนวทางได้ฟรี อย่างที่สองนะครับเข้ามาดูไลฟ์สดนะดูไลฟ์สดตอนนี้แหละที่ทุกคนดูผมนี่แหละนะครับที่ทุกคนดูผมตอนนี้ก็คือไลฟ์สดนะครับนะมีอยู่สองช่องทางครับที่ทุกคนจะได้รับแนวทางเนาะ สองห้าหกห้านะครับผมนะแนวทางรัฐบาล อ่าแนวทางรัฐบาลนะ ได้ลูกชายบอกพี่น้องโอ้ยนะครับนะ เออลูกสาวลูกสาวนะครับมีแต่คนทวงว่าได้ลูกชาย กระเทยขาด โอ้ยตกไก่แล้วลูกข่อย อ่ะนะครับอ่ะแนวทางรัฐบาลนะครับอ่ะตัวหน้าตามนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะพิมพ์ขึ้นมานะครับหรือท่านใดนะครับได้ เลขที่คล้ายๆกันนะครับ พิมพ์ขึ้นมาได้นะครับอ่ะตัวเปิดเลขหน้านะครับ เป็นตัวนี้จ้ะ ตัวเปิดเลขหน้าเป็นตัวนี้ครับชอบไหมทุกคนเติมเลขหลังให้ผมหน่อย เติมเลขหลังให้ผมหน่อยรบกวนทุกคนเติมเลขหลังให้ผมหน่อยครับเก้าหยัง เก้าอะไรครับเก้าอะไร เป็นเลข เป็นเลขอ่าเป็นเลขต่ำนะเป็นเลขต่ำบ่แม่นเลขสูง ต่ำมาก ต่ำอีหลี อารมณ์ดี อ่าอารมณ์ดีถือแท้ๆนะครับ <laughs> เป็นว่า ถือถือถือเป็นเลข ต่ำครับเป็นเลขต่ำ เก้าอะไรทุกคนเก้าอะไร คุณแก้วนะครับเก้าศูนย์เก้าห้าคุณหนูพิษนะครับเก้าสองค่ะเก้าห้าค่ะเก้าสามค่ะ เก้าศูนย์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีคุณประมวลด้วยนะครับคุณบัญชาเก้าห้าเก้าสองเก้าศูนย์เก้าห้าคุณอุบลนะครับคุณบางออนอ่ะเก้า ตามนี้นะครับแนวทางชุดระหว่างรัฐบาล แนวทางชุดระหว่างรัฐบาลนะครับตามนี้นะ